การส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ ให้ทำการล็อกอินที่ระบบ e-Submission โดยใช้ DGA Digital ID และเลือกบริษัทที่ได้รับมอบหน้าที่ให้ส่งแบบรายงาน เมื่อทำการเลือกบริษัทเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏรายการแบบคำขอแบบรายงาน ให้ผู้ใช้ทำการเลือกแบบที่ต้องการจะส่ง หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าจอส่งแบบคำขอแบบรายงาน ให้ทำการกดปุ่มส่งแบบคำขอแบบรายงาน เมื่อส่งเรียบร้อยแล้วจะปรากฏข้อมูลและเอกสารของแบบคำขอแบบรายงาน ท่านสามารถดูเอกสารแนบได้โดยคลิกที่ปุ่มดูเอกสารเพื่อดาวน์โหลดเอกสารลงมาที่เครื่องค่ะ หลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มถัดไปค่ะ เมื่อคลิกปุ่มถัดไปจะมีรูปแบบการลงนามให้เลือก มี 2 รูปแบบด้วยกัน คือ 1. Digital Signature เป็นการลงนามด้วย Certificate ที่ได้รับจาก CA 2. Electronic Signature เป็นการลงนามด้วยการยืนยัน OTP ทางโทรศัพท์มือถือ และยืนยันตัวตนด้วย DGA ค่ะ หลังจากที่ท่านทำการยืนยัน OTP ทางโทรศัพท์มือถือ และยืนยันตัวตนด้วย DGA เรียบร้อย หรือแนบไฟล์ cert และใส่ password เรียบร้อย ให้ทำการคลิกยอมรับเงื่อนไข และกดปุ่มลงนามค่ะ เมื่อทำการลงนามเรียบร้อย หน้าจอจะแสดงผลการลงนาม เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการลงนามแบบคำขอแบบรายงานค่ะ